อ้า
โอ
อะไร
๊
อ่ะ
ย
ลูกรักพ่อมากใช่ไหมคะ
เต็มเนี่ยเต็มกางเกงเลยอ่ะ นายิตาโอ้ยเต็มทรงอยู่ อีเออ
สมน้ำหน้ากะลาหัวก่อน
เต็มแขนลูกอยู่วันนี้
ลูกพ่อเบลูกเบ
โอ้
โอ้ยโอ้ยอย่าบอกแห้งลูก้
โอ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
ไม่มีใครว่าหนูไม่มีใครว่าหนูป๊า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 ไม่ใครว่าหนูอืมอืม โอ้
อุ้ยหอมหอมหอม
หอมหอมหอม หนูไม่ได้ขี้แตกเลยโอ
โอ้
อูจูจ้ะอูจูจูจ้ะอูจูจูจ้ะแต่ว่าเต็มส่งคอยเลย ปื๊ดเพิ่งเคยถือค้นขีดแตกใส่พี่น้องพวกนี้
อ้าวติ๊กอย่าบอกว่ามีลูกเนาะ
สิถือเลขนี่เพราะว่าหมู่บ้านนี่ว่าสิซื้อเลขว่าสั้น
มันมันดมมาค่ะมันมาเต็มประตูเต็มประตู
ยกขึ้นนี่เต็มทรง
บอกแน่ลูกขยันเนาะ
โอ้ป้าขอโทษค่ะ อืมตุ้งดุดดะดุงดุดดะ
นี่นาแปร
พี่น้องมาส่งให้
ยังแล้ว
เนี่ยพ่อไปเช็ดเอา
คือเอาลูกเอาเนี่ย
เอาจือเออเอาเนี่ยรักที่สุดเลย
เดี๋ยวระวังมัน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 มีอยู่แขนลูกอยู่นะอาบน้ำเลยไหม
มันไม่เหม็นหรอกลูก ไหนมันอยู่ไหนแขนไหน
เพราะว่านี่มันเนี่ย มันอุ้มลูกแล้วมันอยู่ตรงเนี่ยมันอยู่ที่
โอ้มันส่งนี่อันนั้นงานนี่น้องก็ขี่ดู
นี่พี่น้อง
ไปเปิดหน้าให้แม่ที่หลับไป
แล้วก็ดูคุณพ่อ
นี่แหละมันคือเป็ดออกมาสิลูกป้าขี่ไหลให้จนเป็ดออกแล้ว
โอ้ยนุ่มนั่นกินหลายก็เดีย
ไม่ตอนแรกคุณพ่อบอกว่าแม่กินอะไรนี่วะสั้นพี่เอกได้ว่าเฮ็ดทานนั่งอันนั่นที่หลาวะสั้นก็เลยยกมาใส่เจ้าของ ว่าทั่วอีหยัง อีหยังก็จะ ขี้ ขี้นี่ ไอ้บางหนาคนขี้แตกเนี่ยเปลี่ยนส่งไง
ไปเปิดน้ำเร็ว
โอ๊ยเปลี่ยนส่ง ได้กันแล้วมั้งหน่อยบอก
กันจิไหว
ใส่อันใส่กะละมังหน่อยก็ได้ล้างดากซื่อ
ฮะ
ใส่กะละมังหน่อยก็ได้ ล้างตัวซื่อๆบ่ได้อันนี้
เตรียม
หนูจ๋ามันโดน
เปิดเลย
มันโดนตัวลูก ว่ามันสิได้อาบน้ำไหมเบิดบ่ลูก
คำละละอาบรถเลยนะสี่โมงอะ
อาบน้ำไหมเบิดแหละ เพราะว่ามันก็จะอะไรลูก
มันแล้วพร้อมนี่นี่เนาะ
ไม่ใช่
ร้อยละ
นี่ลาขี่เป็ดออกตัวสิลูก กินหลายว่าสั่นเว้ย
อืม
กินนมหลาย
เบื้องไหนหลายแล้ว จึ๊บ
เมื่อเอ้ยอย่าบ่ายขี่อย่าบ่ายขี่เป็นบัดท่าหนาเจ้าของดิ
เปิดน้ำมาลูก
ทำไมมันเป๊ะออก
กินหลาย
อันนั้นตัว มันอันมันนางแล้วมันเป็ดออกข้างขาง
จีจ้า อัปปะจ้า อัปปะจ้ากะจ้ากะจ้ากะจ้า อีกระตุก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 
โอ้
กระตุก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 อ่ะกระตุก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 อ่ะกระตุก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  พ่อแบบยังเช็ดบอกออกก่อน ผ้าเปียกอยู่ไหนวะ
สิมาเช็ดบ่ให้หยังก็เอาไปซักรถบ่น่ะ
ก็เช็ดออกก่อนอันดับแรก
ช่วงดีอีหลี
ฉันบอกเลยฉันถือเลขงอนนี่นี่สื่อ
โอ้ยถือเลขลูกกี่แซ่กะถือเอาโลดกันถือกับยามไว้ชื่อไว้ ยามปวดฉี่มาขี่ใส่พอเด้อว่าซั่น
เรียกถือเลขดิ
ปวดขี้ก็ขี้ใส่พ่อเด้อลูกเด้อนี่ถือเลขเด้อ
อันนี้ถือเลข
เอาไปฉีดน้ำออกมา
มันสิกินหยังเลข